สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสบายสไตล์ NJ Channel วันนี้เราจะมาทานขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะ เราก็มาดูน้ำยาของเราเลยนะคะ อันนี้ค่ะยั่วๆค่ะเพื่อนๆยั่วๆค่ะ นี่ค่ะ มีเลือด มีไก่นะคะ ชอบนะคะ ชอบเลยนะคะ วันนี้มีผักอะไรบ้าง เราก็มาดูกันนะคะ ว่ามีผักอะไรบ้างนะคะ ต้นผักชีลาวนะคะ มาเป็นรากเลยนะคะ ผักชีลาว ถั่วฝักยาวนะคะ นี่ถั่วฝักยาว ผักกระเฉดนะคะ ผักกระเฉด เรามีนิดนึงนะ ผักกระเฉดนะ ผักอีตู ผักอีตูนะคะ หรือว่าแมงลักนะคะ แมงลักบ้านเราเอง เปล่าค่ะ มาจากตลาดนะคะ <laughs> อันนี้ก็ ผักกินคอสนะคะ ผักใบกินคอสนะคะ อร่อยค่ะ เราก็มาราดน้ำยากันเลยค่ะ ราดลงไปเลยนะคะ ยั่วๆจ้ะเพื่อนๆ ยั่วๆจ้า ยั่วๆนะคะ น้ำลายไหลแล้วใช่ไหมจ๊ะ ค่ะ เทน้ำยาลงไปเลย เลือดนะคะ เลือดนะคะ มาค่ะ มาค่ะ เพื่อนๆ เริ่มน้ำลายไหลกันยัง ขออนุญาตนะคะ เป็นไง เป็นไง เป็นไงคะ นี่ค่ะ เอาจนหยดสุดท้ายเลย เต็มจานเลยนะคะ ทีนี้เต็มจานไปเลยค่ะ เป็นไง น่าทานแล้วใช่ไหมล่ะ มา มา มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ยั่วๆจ้ะเพื่อนๆ มาจ้า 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 ยั่วๆนะจ้า เราคนขนมจีนของเราให้เข้ากันเลยนะคะ มีเลือด มีตีนไก่นะคะ วันนี้นะคะ ชอบมากเลยนะคะ เป็นไงคะ อร่อยค่ะ ทานกับผักนะคะ ผักกินคอสนะคะ เปลี่ยนทางไว้นะคะ ไปทางนี้ ใบแมงลักนะคะ เรียกอีกอย่างก็อีตู้อีตู้นะคะ ผักใบอีตู้ อร่อย อร่อยมากๆ ขนมจีนก็อร่อยดีนะเนี่ย ถั่วฝักยาว ผักกระเฉดนะ ผักชีลาวนะ ดูจังจบจับ เลือดไก่ อร่อย ยั่วๆจ้ะเพื่อนๆ ตีนไก่นะคะ เพื่อนๆ อ้าปากหน่อยจ้า ปากค่ะ ชีลาว ชีลาวนะคะ <laughs> จิ้มจิ้มจิ้ม ใส่เลยเนาะ เด็ดใส่เลย อร่อย มาเพื่อนๆใครหิวข้าวนะมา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  ไม่หิวก็มาได้นะคะ สดน้ำนะสดน้ำ อีกทีอีกที อีกทีนะคะ อ๋ออีกทีนะ กระชายทุบนะคะที่เราใส่ลงไปนะ มีขาด้วย ที่เราใส่ลงไปนะ กินให้หมดเลยมีประโยชน์ เลือดไก่ ค่ะ ทานหัวกระชายลงไปด้วยนะคะ กินนี่เผ็ดมากเลย เราจะมาทานตีนไก่ให้หมดนะคะ มาเหลือ2ชิ้นสุดท้าย มาค่ะ คำสุดท้ายแล้วนะ แอบเผ็ดนะคะ ตอนแรกว่าไม่เผ็ดนะ ตอนนี้เริ่มเผ็ด มาค่ะ คำสุดท้าย หมดแล้ว นี่ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ เป็นไง เป็นไง เพื่อนๆ อร่อยไปด้วยกันใช่ไหมคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะ ดูคลิปหน้าว่าจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ปิ๊ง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  จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ